สวัสดีค่ะ พบกับรายการสันทนาการสร้างสุขนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นี้อาจจะมี หลาย ๆ สถานการณ์นะคะทำให้เรามีความกังวลใจไม่สบายใจนะคะ หรือมีความเครียดนะคะ กิจกรรมที่เราจะมานำเสนอในคลิปนี้นะคะ จะช่วยคลายความเครียด และคลายความกังวลให้เราได้ แล้วก็ฝึกสมาธิได้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอท่า ดอกบัวนะคะ วิธีการก็คือการยกมือขึ้นทั้งสองข้างในท่าพนมนะคะ ท่าดอกบัวนะคะ แล้วมือแตะกันช้าๆนะคะ แตะกันช้าๆ ในระหว่างการแตะนะคะ ก็ขอให้มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการแตะนะคะ หายใจเข้าออก ท่านี้เราจะทำ 5-10 นาทีนะคะ สามารถเพิ่มความเร็วได้ การบริหารท่านี้นะคะ จะช่วยทำให้สมองของเราดีขึ้นนะคะ และหากทำเป็นประจำทุกวันเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพสมองและเรามีสมาธิมากขึ้นด้วยนะคะ ทำกันได้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านลองกลับไปฝึกกันดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ แล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เว้นระยะห่างล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ